ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Allmight นะครับผม โอ้ยไม่ได้สตาร์ทเครื่องนานนะครับ เครื่องแม่งโคตรฝืด น้ำมันเครื่องก็ยังไม่ได้ถ่ายเหมือนเดิม ยังไม่ได้ดูน้ำมันเลยนะครับ ว่าน้ำมันเหลือป่ะ วันนี้ก็ได้โอกาสมาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูนะครับผม ปลาวาฬก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ไม่ค่อยได้ขี่นะฮะ ไม่ค่อยได้อัปเดตอะไรปลาวาฬเลยนะยังคงสภาพเดิมทุกอย่าง ฝืดๆหน่อยอ่ะ เครื่องยังไม่ร้อนเลย <laughs> ไปชมวิวตรงไหนดีวะเนี่ยทุกคน วันนี้วันเสาร์วันที่1นะครับ วันที่1พฤษภาคมครับคลิปนี้ ใจจริงผมอยากทำมันลูกเล็กนะครับ53 54กำลัง พอดีพอดีเลย อันนี้มันใหญ่ไป ผมไม่ค่อยชอบนะครับ ขี่ไปไหนมาไหนก็ลำบาก ไม่ใช่วันไหนวันหนึ่งมันเดี๋ยวมันกระโปงตึงตึงโป๊ะโป๊ะ เครื่องแตกมางานเข้าเลย เดี๋ยวไปวนบางมดดีกว่าทุกคน นานๆทีผมไม่ได้เอาออกมาขี่ทีนะ ออกมาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูเนี่ยแหละเดี๋ยวทุกคนจะเหงา ถึงไม่มีคนดูผมก็ยังทำนะครับ มันเป็นความสุขอะนะ ใครจะว่าไงก็ช่างมันนะครับถึงจะไม่มีคนดูก็ไม่เป็นไรนะครับ มันต้องมีสักวันหนึ่งครับที่มันจะต้องเป็นวันของผมนะครับ <laughs> อันนี้คือความเชื่อของผมนะครับ ไม่ลองก็ไม่รู้นะฮะ ผมก็ยังเชื่อในศรัทธาของผมนะครับ ว่าสักวันหนึ่งมันต้องเป็นวันของผม อ๋อเดี๋ยวเราเปิดไฟเลี้ยวขวาเลยครับเข้าบางมดดีกว่า อย่าไปวนกลับนะครับ ไม่รู้ลมมันจะเข้าหมวกป่ะนะ ถ้าลมเข้าไมค์ก็เซ็งเป็ดเลยนะฮะ เดี๋ยวประมาณก็ประมาณปีหน้านะฮะ อาจจะมีโปรเจกต์ทำเครื่องใหม่นะครับ ผมมาทำเป็นเครื่องลูก53ลูกเล็กๆก็แล้วใช้งานไว้ขี่ทำคลิปให้ทุกคนดูนะครับ ไม่งั้นก็ทำมันลูกเดิมเลยเดิมแคมประมาณเนี้ย เอาไว้ใช้งานนะครับจะได้ขี่ให้ทุกคนดูทุกวัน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 ใช่เปล่าวะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว ใครไม่ขี่ทำตกวะสเตอร์ให้ผมใส่อยู่ตอนนี้ก็14-32นะครับ ไม่ค่อยได้ซิ่งนะครับลมมันเยอะ วาวดังมากอ่ะ มันฝืนๆว่ะทุกคน ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ ไม่กล้าเทโค้งเท่าไหร่นะครับเพราะว่ายางเราเล็ก ยางผมใส่เป็น50/100นะครับ โคตรเล็กอะ เล็กจริงๆ ดึงไหมมันดึงนะครับ ก็พอได้นะก็พอเล่นนะคนอื่นได้อยู่นะ อย่าวนกลับบ้านก่อน ขี่วอร์มเครื่องให้ทุกคนดูเฉยๆนะครับพรุ่งนี้ผมจะไปถ่ายคลิปให้ทุกคนดูอีกไหม หน้าช่วงเช้าครับ กลางคืนรถมันเยอะ ช่วงนี้โควิดระบาดแล้วผมไม่ค่อยออกอยากจะออกไปไหนนะฮะ ทุกคนก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรียนสถานที่เสี่ยงนะครับ อย่าวนกลับบ้านละ เฮ้ยเดี๋ยวไม่ ผมชอบเส้นนี้มากเลย มันดูแบบว่าไงอ่ะ ธรรมชาติดีนะ เพราะว่าทางด้านนู้นอ่ะมีพวก อันนี้อยู่ กระถางต้นไม้เขามันเป็นสวนนะครับ แต่ว่าเขาขายพวกต้นไม้พวกอะไรพวกเนี้ย สวนตกแต่งบ้านอะไรพวกเนี้ย ปลูกต้นไม้เมล็ดพันธุ์เมล็ดพืชอะไรพวกเนี้ย แต่ก่อนผมเคยมาซื้ออยู่นะตอนเด็กๆเลย ที่พ่อผมพามาแวะมาดูนะ แล้วก็ไม่เคยมาอีกเลย <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายนะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ ไปแล้วทุกคนบ๊ายบายนะครับ